ลุงหาญหนังเหนียว กำนันหาญเป็นกำนันปกครองท้องที่ตำบลวัดโบสถ์มานานนับเกือบสามสิบปีต่อมาแกได้ลาออกจากราชการเพราะรู้ตัวว่ามีวัยเข้าเขตชราแล้วกำลังเรี่ยวแรงก็ลดลงทั้งสติปัญญาก็เฉยชาผิดกว่าตอนยังเป็นหนุ่มๆหากยังทนฝืนสังขารเป็นกำนันต่อไปย่อมไม่สามารถรักษาหน้าที่ให้ดีเหมือนครั้งก่อนๆได้ และเมื่อออกจากกำนันแล้วแกก็หันหน้าเข้าวัดรีบเร่งแสวงบุญกุศลใส่ตนอย่างเต็มที่ คล้ายจะสะสมเสบียงเตรียมไว้เพื่อติดตัวไปภพหน้าอีกโดยไม่ประมาท เมื่อครั้งลุงหาญยังเป็นกำนันอยู่คนในตำบลวัดโบสถ์ที่รักและนับถือก็มีอยู่มาก เมื่อมีรักก็ต้องมีชังเช่นกันคนที่เกลียดนั้นก็มีจำนวนไม่น้อยเหมือนกันเพราะลุงหาญมีนิสัยที่ดีอันประทับใจคนรักและนับถืออยู่หลายอย่าง โดยเป็นผู้รักความยุติธรรมเคร่งครัดต่อหน้าที่เอาใจใส่ปราบปรามโจรผู้ร้าย และมุ่งกำจัดผู้ฝ่าฝืนกฎหมายอย่างจริงจังฉะนั้นผู้เป็นสัมมาจารีชนจึงนิยมชมชอบ แต่ผู้ที่ต้องถูกลุงหาญลิดรอนประโยชน์เช่นพวกลักเล็กขโมยน้อยไปจนถึงหากินทางปล้นหรือในทางทุจริตผิดกฎหมายโดยต้มสุราเถื่อนและลักลอบเล่นการพนันเป็นต้นต่างเกลียดกลัวลุงหาญอย่างฝังลึกเข้าถึงกระดูกดำเพราะหน้าที่ของลุงหาญเป็นอุปสรรคขัดขวางการดำเนินงานของพวกตน ในระยะที่ลุงหาญยังเป็นกำนันได้จับกุมผู้มิจฉาชีพและฝ่าฝืนกฎหมายส่งเจ้าหน้าที่บ้านเมืองจนศาลตัดสินเข้าคุกไปหลายสิบคน ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ผู้ที่ได้รับโทษทัณฑ์ตลอดจนญาติพี่น้องของคนจำพวกเหล่านั้นพากันชิงชังอาฆาตลุงหาญอยู่มากมายด้วยกัน ถึงกับมีบางคนได้ลั่นปากสบถสาบานไว้เพื่อจะแก้แค้นลุงหาญให้สาสมต่อไปตามที่ตนผูกพยาบาทอย่างฝังใจ แต่ลุงหาญก็ไม่ได้หวั่นไหวเกรงกลัวหรือเก็บเรื่องที่มีผู้พยาบาทตนมานึกคิดเป็นอารมณ์เพราะถือว่าตนทำงานตามหน้าที่อันไม่ได้มีเจตนากลั่นแกล้งผู้ใดเป็นการส่วนตัวเลย ในบรรดาผู้ที่ประกาศตนเป็นศัตรูต่อลุงหาญอย่างเปิดเผยมีอยู่คนหนึ่งชื่อหมอตีหมอตีผู้นี้เป็นแพทย์แผนโบราณและเป็นคนตำบลนี้เอง ซึ่งแต่เดิมก็เป็นแพทย์ประจำตำบลด้วยเรื่องที่หมอตีแก้แค้นเคืองลุงหาญถึงกับกล่าวอาฆาตไว้อย่างรุนแรงนั้น เพราะหมอตีสถาปนาตนขึ้นเป็นแพทย์แผนปัจจุบันโดยรักษาโรคของคนเกินความรู้และความสามารถ ซึ่งแทนที่หมอตีจะรักษาคนไข้ที่มาติดต่อด้วยยาต้มยาผงเท่าที่ตนร่ำเรียนมา แต่แกกลับฉีดยารักษาโรคให้คนโดยพละการและมีคนไข้ถึงแก่ความตายเพราะการกระทำของหมอตีรายหนึ่ง แต่ทางญาติของคนตายก็ไม่เอาเรื่องราวเพราะเห็นว่าหมอตีมีเจตนาเพื่อจะรักษาผู้ตายให้หายจากโรค และแกเองก็ยินดียอมออกเงินช่วยค่าทำศพให้อย่างเต็มที่ แต่ลุงหาญรู้เรื่องนี้โดยญาติของผู้ตายไปแจ้งการตายเพื่อขอมรณบัตร จึงไม่ยอมให้เรื่องยุติเพียงแค่นั้นเพราะเห็นว่าหมอตีละเมิดกฎหมายกล้ารักษาผู้ป่วยโดยวิธีที่หมอตีไม่มีอำนาจหน้าที่จะทำเช่นนั้นได้ จึงอายัดศพผู้ตายไว้ก่อนไม่ยอมให้เผา แม้หมอตีจะอ้อนวอนขอให้เลิกล้มเรื่องก็ไม่ยินยอมกลับรีบแจ้งต่อเจ้าหน้าที่บ้านเมือง และจับตัวหมอตีดำเนินคดีฐานฆ่าคนตายโดยไม่เจตนาหมอตีพยายามวิ่งเต้นสู้คดีอย่างเต็มที่จนต้องหมดเงินหมดทองไปเป็นจำนวนมาก แต่ในที่สุดก็ถูกศาลตัดสินจำคุกและทางการถอดออกจากหน้าที่แพทย์ประจำตำบล หมอตีจึงแค้นเคืองลุงหาญยิ่งนักถึงขนาดกล่าวอาฆาตพยาบาทเพื่อจะแก้แค้นให้ได้ เมื่อหมอตีพ้นโทษกลับมาอยู่บ้านตามเดิมก็ได้ลั่นปากโผงผางอยู่เนืองๆเรื่องที่ตนอาฆาตต่อลุงหาญและมีผู้นำเรื่องนี้ไปเล่าให้ลุงหาญฟัง เพื่อจะได้ระวังตัวไว้แต่ลุงหาญกลับหัวเราะและพูดเสมอๆว่า ฉันทำงานตามหน้าที่หมอตีจะอาฆาตแค้นเคืองฉันอย่างไรเป็นเรื่องของเขาห้ามไม่ได้ และถ้าเป็นกรรมของฉันก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้อีกเช่นกันต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามกรรม วันพระหนึ่งซึ่งอยู่ในระยะเข้าพรรษาลุงหาญตื่นนอนแต่เช้าล้างหน้าล้างตาและจุดธูปบูชาพระบนเรือนตั้งใจจะสมาทานอุโบสถศีลไว้ก่อนและจะได้ไปรับสมาทานกับพระที่วัดอีกครั้งในตอนสาย เมื่อรับประทานอาหารเรียบร้อยภรรยาจัดข้าวของเครื่องทำบุญพร้อมพระจึงแต่งตัวยกสำรับข้าวหวานพากันไปทำบุญที่วัด ระหว่างที่พักรออยู่บนศาลาการเปรียญพระยังไม่ลงมาฉันทิดน้อยคนคุ้นเคยกันได้แอบมากระซิบบอกลุงหาญเบาๆว่า พี่หาญฉันได้ข่าวว่าหมอตีมันจ้างคนคอยดักยิงพี่ในวันสองวันนี้แหละ พี่หาญคอยระวังตัวให้ดีจะเสียทีมันได้ ลุงหาญพยักหน้าแสดงว่ารู้เรื่องและตอบทิดน้อยเบาๆเช่นกันว่า เออขอบใจเองมากน้อยดีละข้าจะระวังตัวไว้ พอดีเสียงระฆังสัญญาณดังขึ้นเพื่อให้รู้ว่าพระสงฆ์จะลงมาศาลาทั้งลุงหาญทั้งทิดน้อยและสัปบุรุษทั้งมวลซึ่งพร้อมกันมาทำบุญจึงเตรียมของเครื่องเลี้ยงพระต่อไป วันนั้นลุงหาญอยู่วัดโบสถ์รักษาอุโบสถศีลฟังเทศน์และสวดมนต์ภาวนาทำสมาธิทั้งวันซ้ำยังค้างอยู่ที่วัดพร้อมด้วยชาวบ้าน ซึ่งรักษาอุโบสถศีลร่วมกันอีกหลายคนจนรุ่งเช้า เมื่อทำวัดสวดมนต์ไหว้พระเสร็จแล้วเป็นอันว่าได้รักษาศีลแปดครบถ้วนเต็มวันเต็มคืนจึงแยกแยะกันกลับบ้าน เมื่อขณะที่อยู่วัดลุงหาญก็นึกถึงคำพูดของทิดน้อยที่เล่าเรื่องหมอตีจะส่งคนมาฆ่าตนนั้นดังก้องหูกวนประสาทอยู่เรื่อยๆแต่ลุงหาญพยายามหักใจไม่คิดวุ่นวายโดยได้สวดมนต์ภาวนาเพื่อบังเกิดสมาธิตลอดเวลา แต่ก็ยากที่จะหักใจคิดได้เพราะลุงหาญแกยังเป็นปุถุชนคนหนึ่งที่มีความหวาดกลัวต่อภัยอันตรายเป็นสิ่งธรรมดา โดยเมื่อรู้ล่วงหน้าว่าภัยจะมาถึงตัวย่อมต้องหวาดระแวงอยู่เองถึงกระนั้นลุงหาญก็ยังสงบสติอารมณ์เป็นปกติได้อย่างน่าสรรเสริญ ครั้นส่งอุโบสถเสร็จและเดินทางกลับบ้านพร้อมๆกับเพื่อนบ้านซึ่งอยู่ใกล้ๆกันลุงหาญก็หวนคิดถึงเรื่องหมอตีพยายามจ้างคนคอยทำร้ายตนต่อไปอีก และเมื่อคิดคิดไปกิเลสเดิมของลุงหาญซึ่งชักจะนอนนิ่งนานแล้วกลับฟุ้งผุดขึ้นมาทันที เพราะคิดเข้าข้างตนเองว่าจะมัวไปยอมนิ่งเฉยให้หมอตีมันคอยจ้องทำร้ายเราอยู่ข้างเดียวทำไม มือเท้าเรี่ยวแรงและผู้คนของเราก็ยังมีอยู่ฟาดมันเสียก่อนเป็นไร คล้ายกับกุศลจิตซึ่งอบรมไว้ได้โต้แย้งไม่ให้คล้อยตามอารมณ์ของกิเลสโดยทำให้ลุงหาญยังคิดว่า เรื่องนี้ความตายนั้นย่อมหนีไม่พ้นแม้ไม่มีผู้ใดมุ่งล้างผลาญฆ่าฟันก็ต้องตายด้วยโรคต่างๆอันเกิดในกายเรา ถ้าเราไม่ถึงที่ตายพระย่อมคุ้มครองให้แคล้วคลาดเองและผู้มุ่งสาดทุกข์ให้แก่เราย่อมต้องประสบทุกข์ทำนองทุกขโตทุกขฐานังให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตน เราอย่าต้องชั่วเพราะคนพาลเลย เดินไปคิดสอนตัวเองไป จนไม่ได้ยินว่าเพื่อนร่วมทางที่เดินมาด้วยกันพูดคุยเรื่องอะไรกับตนบ้างได้แต่เออเอออตอบเข้าไปกันแกน จนจวนจะเข้าเขตบ้านอยู่แล้วพอผ่านดงสแกปลายนาซึ่งมีจอมปลวกใหญ่อยู่ริมทางลุงหาญได้ยินเสียงดังแชะคล้ายกับคนลั่นไกปืน นึกทันทีว่าถูกพวกหมอตีเล่นงานแล้วแต่ก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นจึงเดินต่อไปจนถึงบ้าน โดยไม่เหลียวมองข้างหลังซ้ำขาสั่นๆคล้ายคนถูกผีหลอก เมื่อถึงบ้านลุงหาญยังใจเต้นแรงไม่หายง่ายๆนึกว่าคงเป็นเพราะอานุภาพของพระรัตนตรัย และคุณแห่งทานศีลที่ตนบำเพ็ญไว้จึงพ้นอันตรายรอดมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ เสียงกลองเพลจากวัดเพิ่งจากสิ้นไปลุงหาญรู้สึกเมื่อยเพราะเมื่อคืนนั้นนอนน้อยจึงล้มตัวลงว่าจะนอนสักพัก ก็ได้ยินเสียงคนร้องเรียกลั่นทางหน้าบ้านจึงลุกนั่งมองดูทางต้นเสียง เป็นทิดน้อยนั่นเองเดินรีเข้ามาบนบ้านและมานั่งลง แล้วรีบพูดโดยไม่ชักช้าว่า พี่หาญไอ้หมอตีตายแล้วรู้เรื่องหรือยัง ลุงหาญออกแปลกใจเพราะไม่คิดว่าจะเป็นเช่นนั้นจริงจึงตอบว่า ยังไม่รู้เรื่องเลยเป็นอะไรตายหรือวะถึงได้ตายปุบปับไม่มีข่าวล่วงหน้าเลย ถูกปืนตาย ฉันไปดูมากับกำนันเขาเห็นมากับตาเองแหมยังติดตาอยู่เลยทุเรศเป็นที่สุด ทิดน้อยตอบพร้อมทั้งทำหน้าสยิวประกอบคำพูดให้เห็นว่าหน้าหวาดเสียวและเล่าเรื่องให้ลุงหาญฟังต่อไปว่า กำนันเขาจับคนแปลกหน้าที่บ้านหมอตีไว้คนหนึ่งมันว่าอยู่สำโรงหมอตีจ้างให้มายิงพี่หาญ และมันก็มาดักซุ่มอยู่ที่ดงสแกข้างบ้านพี่หาญนี่แหละเมื่อเช้านี้เอง พอพี่เดินผ่านมามันก็ยิงแต่กระสุนขัดลำกล้องยิงไม่ออกจึงกลับไปบอกหมอตีและไม่ยอมรับยิงพี่หาญอีกโดยมันว่าพี่เป็นคนใจบุญเข้าวัดเข้าวา มันเห็นแล้วก็ทำไม่ลงหมอตีโมโหต่อว่ามันเข้ายังไงไม่รู้มันขัดใจขึ้นมาก็เลยเอาปืนกระบอกนั้นกดเข้าให้โป้งเดียวลูกปืนเข้าหน้าผากทะลุท้ายทอย มันสมองทะลักออกมาตายคาที่ เขาจับมันได้ทันและมันก็รับสารภาพตรงๆตามที่ฉันเล่าให้ฟัง พูดจบทิดน้อยมองหน้าลุงหาญและพูดต่อไปอีกด้วยความนิยมว่า เออนี่แหละนะพี่หาญเขาว่าคนไม่เคยมีเวรต่อกันย่อมฆ่ากันไม่ลงปืนกระบอกนั้นยิงพี่หาญไม่ออก แต่ยิงหมอตีลูกกลับแล่นปราดง่ายได้บุญของพี่หาญเหลือเกินยังไม่ถึงที่ตายจึงมีเหตุแคล้วคลาดไปได้แหมพูดแล้วขนลุกเชียว ฝ่ายลุงหาญได้แต่นั่งเฉยพูดอะไรไม่ออกเพราะไม่รู้จะพูดอะไรได้แต่คิดเพียงในใจว่า บุญกุศลมีจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายไม่มีอะไรเกินพระรัตนตรัย เราไม่มีเวรกับเจ้าคนนั้นมันจึงไม่อยากฆ่าเราหมอตีกับมันต่างหากซึ่งเป็นคู่เวรกันฉะนั้นจึงคล้ายจ้างมันมาเพื่อฆ่าตัวเองนี่แหละเขาเรียกว่าให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว ไอ้หมอตีนี่มันผูกเวรกับลุงหาญฝ่ายเดียวทั้งๆที่แกไม่ได้คิดผูกเวรตอบสุดท้ายผู้มุ่งร้ายแก่เขาก็ต้องประสบกรรมมันนั้น ซึ่งเจ้าตัวคิดไม่ถึงเลยดูเรื่องนี้เป็นตัวอย่างแล้วจงพยายามอย่าคิดมุ่งร้ายให้ทุกข์แก่ใคร เพราะทุกข์นั้นจะต้องสนองกลับมาที่เราไม่ช้าก็เร็ว